อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่3มหาวรรคเล่ม2ว่าโดยเรื่องภิกษุผู้เผลอสติเป็นต้น การที่70คัมภีร์มหาวรรคว่าโดยเรื่องภิกษุผู้เผลอสติเป็นต้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะโคปนะสมเยนะภิกขุปณีตานิโภชนานิภุญชิตวามุทัสสติงอสัมปชานานิทังโอกมันตีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาคกันที่70ว่าด้วยเรื่องภิกษุผู้เผลอสติเป็นต้นตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาในคัมภีร์มหาวรรคสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายฉันอาหารที่ประณีตแล้วก็นอนเผลอสติมีสุกะเคลื่อนออกมา ทำให้เสนาสนะเปรอะเปื้อนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเลียบเสนาสนะกับพระอานนท์ ได้ทอดพระเนตรเห็นเสนาสนะเปื้อนด้วยสุกะ จึงตรัสถามพระอานนท์ว่าเหตุไรเสนาสนะจึงเปื้อน พระอานนท์ก็กราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ เรื่องนี้ย่อมเป็นเพราะภิกษุเหล่านั้นนอนเผลอสติสัมปชัญญะ สุกะจึงเคลื่อนด้วยความฝันภิกษุเหล่าใดนอนมีสติสัมปชัญญะภิกษุเหล่านั้นไม่มีสุกะเคลื่อน ปุถุชนเหล่าใดปราศจากความยินดีในกามคุณแล้วสุกะของปุถุชนเหล่านั้นย่อมไม่เคลื่อน แต่สุกะของพระอรหันต์ย่อมไม่เคลื่อนเป็นเด็ดขาด ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเล่าเรื่อง ที่พระองค์ได้เห็นเสนาสนะเปื้อนด้วยสุกะนั้น ให้ภิกษุทั้งหลายฟังพร้อมทั้งคำที่ตรัสแก่พระอานนท์ดังที่แสดงมา ให้ภิกษุทั้งหลายฟังแล้วจึงตรัสว่าผู้นอนไม่มีสติสัมปชัญญะ ย่อมได้รับโทษ5ประการคือนอนเป็นทุกข์หนึ่งตื่นเป็นทุกข์หนึ่งฝันลามกหนึ่งเทวดาไม่รักษาหนึ่งสุกะเคลื่อนหนึ่ง ส่วนผู้นอนมีสติสัมปชัญญะย่อมมีคุณ5ประการคือ นอนหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันลามกเทวดาทั้งหลายรักษา สุกะไม่เคลื่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตซึ่งผ้าปูนั่งเพื่อรักษากายเพื่อรักษาจีวรเพื่อรักษาเสนาสนะก็ในคราวนั้นผ้าปูนั่งเล็กเกินไปไม่พอรักษาเสนาสนะทั้งหมดได้ ภิกษุทั้งหลายจึงมากราบทูลแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ทำผ้าปูพื้นให้ใหญ่ตามความประสงค์ได้ ก็ในคราวนั้นพระ เวรัตถศีสะเถระเจ้าผู้เป็นอุปัชฌาย์ของพระอานนท์ เป็นโรคอ้วนตัวปริมีน้ำเหลืองซึมออกมาทั่วตัวจีวรของท่านที่ถูกน้ำเหลืองนั้นก็ได้แห้งติดกาย ภิกษุทั้งหลายต้องเอาน้ำชุบจีวรเหล่านั้นให้ชุ่ม แล้วจึงเปลื้องออก ได้เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเสด็จเรียกเสนาสนะได้ทอดพระเนตรเห็น จึงตรัสถามว่าภิกษุนี้เป็นโรคอะไรภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบจึงทรงถือเรื่องนี้เป็นต้นเหตุแล้วตรัสว่าผู้ใดเป็นฝีหรือต่อมหรือโรคเบากระปิดกระปลอย หรือเป็นโรคตัวบวมเราอนุญาตผ้าปิดฝีแก่ผู้นั้นดังนี้ ครั้งนั้นนางวิสาขาได้ถือเอาผ้าเช็ดหน้าไปถวายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงรับผ้าเช็ดหน้าของหม่อมฉันเพื่อเป็นประโยชน์สุขแก่หม่อมฉันตลอดกาลนานเถิด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับผ้าเช็ดหน้านั้น แล้วทรงแสดงธรรมโปรดนางวิสาขา เวลานางวิสาขาทูลลาไปแล้วจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายรับผ้าเช็ดหน้าที่ชาวบ้านถวายได้ ก็ในคราวนั้นมัลลกษัตริย์ชาว อ่านผิด ก็ในคราวนั้นมัลลกษัตริย์ชื่อว่าโรชะได้เป็นสหายของพระอานนท์ได้ฝากผ้าเปลือกไม้ที่ใช้แล้วไว้กับพระอานนท์พระอานนท์ก็ต้องการผ้าเปลือกไม้นั้น จึงบอกแก่ภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ถือเอาด้วยความคุ้นเคย ของผู้ประกอบด้วยองค์ห้าคือผู้เป็นเพื่อนเห็นหนึ่ง ผู้เป็นเพื่อนกินหนึ่งผู้เป็นเพื่อนสนทนาหนึ่ง เพื่อนนั้นยังมีชีวิตอยู่ทั้งตนรู้ว่าเมื่อเราถือเอาของนี้แล้วเพื่อนนั้นจะดีใจหนึ่งดังนี้ ก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายมีไตรจีวรบริบูรณ์ยังต้องการผ้ากรองน้ำกับถุงบาตรจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายมีผ้าบริขารได้ ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงสงสัยว่าผ้าไตรจีวร ผ้าอาบน้ำฝนผ้าปูนั่งผ้าปูพื้นผ้าปิดฝีผ้าเช็ดหน้าผ้าบริขารเหล่านี้ควรอธิษฐานหรือควรวิกัปจึงกราบทูลให้ทรงทราบ จึงตรัสว่าไตรจีวรนั้นเราอนุญาตให้ อธิษฐานไม่ให้วิกัป ผ้าอาบน้ำฝนนั้นเราอนุญาตให้อธิษฐานเพียงตลอด4 เดือนฤดูฝนพ้นนั้นไปจึงให้วิกัป ผ้าปูนั่งเราอนุญาตให้อธิษฐานไม่ให้วิกัป ผ้าปูพื้นนั้นเราให้อธิษฐานไม่ให้วิกัปผ้าปิดฝีนั้นให้อธิษฐานชั่วเวลาเป็นโรคพ้นนั้นไม่ให้วิกัป ผ้าเช็ดหน้านั้นให้อธิษฐานไม่ให้วิกัป ผ้าบริขารนั้นให้อธิษฐานไม่ให้วิกัป ผ้าลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายก็สงสัยว่าผ้าขนาดต่ำที่สุดสักเพียงไรจึงควรวิกัปแล้วจึงกราบทูลให้ทรงทราบ จึงตรัสว่าผ้าอย่างต่ำมีสุดยาว8 นิ้วกว้าง4 นิ้ว ด้วยนิ้วพระสุคตเราอนุญาตให้วิกัปก็ในคราวนั้นผ้าบังสุกุลของพระมหากัสสปหนักไปภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบ จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ทำความเศร้าหมองด้วยเส้นด้าย เวลาภิกษุทั้งหลายทำผ้าสังฆาติข้างหนึ่งก็ยาวไป จึงทรงอนุญาตให้รื้อมุมผ้านั้นเสียเวลารื้อเส้นด้ายก็กระจัดกระจายไปจึงทรงอนุญาตให้ทาบผ้าประกอบชายลงไป ในคราวนั้นปากผ้าที่ประกอบชายผ้านั้นก็หลุดไปจึงทรงอนุญาตให้เย็บผ้านั้นเป็น8 ตาดังตาหมากรุก ก็ในคราวนั้นเมื่อภิกษุรูปหนึ่งทำจีวรอยู่ตัดผ้าหมดผ้าไม่พอ จึงทรงอนุญาตให้ตัดผ้าให้ตัดเพียง2 ผืนอีกผืนหนึ่งไม่ให้ตัด เมื่อตัด2 ผืนผ้าก็ไม่พอเราอนุญาตให้ตัดเพียงผืนเดียวเมื่อตัดเพียงผืนเดียวผ้าก็ไม่พอจึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ใช้ผ้าทาบลงไป ภิกษุใช้ผ้าที่ไม่ได้ตัดทั้งหมดนั้นไม่ได้ภิกษุใดใช้ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นจีวรเกิดขึ้นแก่ภิกษุรูปหนึ่งมากภิกษุนั้นประสงค์จะให้แก่มารดาบิดา ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าเราจะว่าอะไรในการให้ด้วยมือถือว่าเป็นมารดาบิดาเราอนุญาตให้แก่มารดาบิดาแต่ภิกษุไม่ควรทำของที่เขาให้ด้วยศรัทธาให้เสียไป ภิกษุใดให้เสียไปภิกษุต้องทุกกฎดังนี้ ก็ในคราวนั้นภิกษุรูปหนึ่งเก็บจีวรไว้ที่ป่าอันธวันแล้วเข้าไปบิณฑบาตโจรก็ลักเอาจีวรนั้นไป ภิกษุนั้นก็มีจีวรเศร้าหมองภิกษุทั้งหลายจึงถามว่าเหตุไรท่านจึงมีจีวรเศร้าหมองภิกษุนั้นก็ตอบว่าข้าพเจ้าเก็บจีวรไว้ในป่าอันธวันแล้วนุ่ง แต่สบงกับผ้าจีวรเท่านั้นเข้าไปบิณฑบาต พวกโจรก็ได้ลักเอาผ้าเอาจีวรผืนนั้นไปเสียเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีจีวรเศร้าหมองภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าภิกษุเข้าบ้านด้วยสบงกับจีวรเท่านั้นไม่ได้ ภิกษุใดขืนเข้าไปภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นพระอานนท์ได้เข้าไปบิณฑบาตโดยมีแต่ผ้าสบงกับจีวรเท่านั้นด้วยความเผลอสติ ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวขึ้นว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไม่ให้ภิกษุเข้าบ้าน โดยมีแต่ผ้าสบงกับจีวรเท่านั้นไม่ใช่หรือเหตุไรท่านจึงเข้าไปในบ้านโดยมีแต่ผ้าสบงกับจีวรเท่านั้น พระอานนท์ตอบว่าข้อนี้จริงแต่ข้าพเจ้าเผลอไปภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าเหตุที่จะเก็บผ้าสังฆาฏิไว้มีอยู่5ประการคือเป็นไข้หนึ่งฝนจะตกหนึ่งจะข้ามแม่น้ำหนึ่งที่อยู่มีลูกดานแข็งแรงดีหนึ่งได้กรานกฐินแล้วหนึ่ง เหตุที่จะเก็บผ้าอุตราสงและผ้าอันตรวาสกไว้ก็มีอยู่5ประการเหมือนกัน เหตุที่เก็บผ้าอาบน้ำฝนไว้มีอยู่4ประการคือเป็นไข้หนึ่งจะไปนอกสีมาหนึ่งจะข้ามน้ำหนึ่งมีอยู่ที่อยู่มีลูกดานแข็งแรงดีหนึ่ง ผ้าอาบน้ำฝนนั้นยังไม่ได้ทำ หรือทำค้างไว้หนึ่งดังนี้ เป็น5เป็นแล้วคนปฏิบัติ4เหตุที่จะเก็บผ้าอาบน้ำฝนไว้มีอยู่5ประการนะครับ เวลาอ่านก็มี5เวลาเขียนไว้ก็4ก็ในคราวนั้นภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาองค์เดียว คนทั้งหลายในบ้านนั้นได้ถวายจีวรด้วยคำว่าข้าพเจ้าทั้งหลายถวายแก่สงฆ์ ภิกษุนั้นจึงคิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าสงฆ์อย่างน้อย4องค์ส่วนเรามีเพียงองค์เดียว แต่คนเหล่านี้ได้ถวายจีวรด้วยกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ดังนี้ เราจึงนำจีวรของสงฆ์นี้ไปสู่กรุงสาวัตถี เราต้องนำจีวรของสงฆ์นี้ไปสู่กรุงสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุนั้นได้ถือเอาจีวรเหล่านั้นไปถึงกรุงสาวัตถีแล้วก็กราบทูลเนื้อความนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุจีวรเหล่านั้นเป็นของเธอผู้เดียวจนกว่าจะสิ้นเขตกฐิน แล้วตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีภิกษุจำพรรษาอยู่องค์เดียวคนทั้งหลายในบ้านนั้นได้ถวายจีวรด้วยคำว่าข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ดังนี้เราอนุญาตว่าจีวรเหล่านั้นเป็นของภิกษุนั้นแต่ผู้เดียวจนกว่าจะสิ้นเขตกฐิน ก็ในคราวนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งจำพรรษาอยู่องค์เดียวนอกฤดูฝน พวกคนในที่นั้นได้ถวายจีวรด้วยคำว่าพวกข้าพเจ้า ถวายแก่สงฆ์ภิกษุนั้นจึงคิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่า สงฆ์อย่างต่ำที่สุดต้องสี่องค์ส่วนเรา มีเพียงองค์เดียวทั้งคนเหล่านี้ก็ได้ถวายจีวรทั้งหลายด้วยคำว่าพวกข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์เหล่านี้เราต้องนำจีวรของสงฆ์เหล่านี้ไปสู่กรุงสาวัตถี พระภิกษุนั้นนำจีวรเหล่านั้นไปถึงกรุงสาวัตถีแล้วก็แจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สงฆ์พร้อมหน้าการแบ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระภิกษุจำพรรษานอกฤดูฝนอย่างเดียวคนทั้งหลายในบ้านนั้นได้ถวายจีวรทั้งหลายด้วยคำว่า พวกข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ดังนี้เราอนุญาตให้ภิกษุนั้นอธิษฐานจีวรเหล่านั้นว่าจีวรเหล่านี้เป็นของเราพระภิกษุนั้นยังไม่ได้อธิษฐานจีวรนั้นมีภิกษุอื่นมาในที่นั้นต้องแบ่งจีวรนั้นให้เท่ากัน หรือเมื่อภิกษุเหล่านั้นกำลังแบ่งจีวรกันอยู่แต่ยังไม่ได้ทอดสลาก มีภิกษุอื่นมา ต้องแบ่งเท่ากันถ้าเมื่อภิกษุเหล่านั้นทอดสลากแล้วมีภิกษุอื่นมาไม่ประสงค์จะแบ่งจะไม่แบ่งก็ได้ ก็ในคราวนั้นมีพระเถระผู้เป็นพี่น้องกันสององค์ชื่อว่า อีสิทาสะองค์หนึ่ง อีสิภัตตะองค์หนึ่ง จำพรรษาอยู่ ในกรุงสาวัตถี เวลาออกพรรษาแล้วได้ไปที่วัดบ้านนอกตำบลหนึ่งคนทั้งหลายกล่าวกันว่านานแล้วเพิ่งมีพระเถระมาจึงได้พากันถวายอาหารพร้อมทั้งจีวร พวกภิกษุที่อยู่ประจำอาวาสได้ถามพระเถระทั้งสองว่าจีวรของสงฆ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นเพราะอาศัยพระเถระทั้งสอง ส่วนพระเถระทั้งสองจักยินดีส่วนแบ่งหรือไม่พระเถระทั้งสองนั้นก็พูดว่าจีวรเหล่านี้เป็นของพวกท่านเท่านั้น จนกว่าจะสิ้นเขตกฐินในคราวนั้นก็มีภิกษุสามรูปจำพรรษาอยู่ที่กรุงราชคฤห์ มีคนถวายจีวรด้วยคำว่าพวกข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ ภิกษุทั้งสามองค์นั้นจึงคิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติว่า สงฆ์อย่างน้อยที่สุดต้องสี่องค์ส่วนพวกเรามีเพียงสามองค์เท่านั้น คนเหล่านี้ก็ถวายจีวรทั้งหลายด้วยคำว่าพวกข้าพเจ้าถวายสงฆ์ดังนี้พวกเราจะปฏิบัติอย่างไรหนอ ในคราวนั้นมีพระเถระหลายองค์ด้วยกันคือพระนีลวาสีหนึ่งพระสานวาสีหนึ่งพระโคปกะหนึ่งพระภัคคุหนึ่งพระภริกะสันธานะหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่กุกุตารามเมืองปาตลีบุตร ภิกษุเหล่านั้นก็พากันไปถามพระเถระที่เมืองปาตลีบุตร พระเถระเหล่านั้นก็ตอบว่าตามที่พวกเราเข้าใจซึ่งพระพุทธบัญญัติก็มีอยู่ว่าจีวรเหล่านั้นเป็นของพวกท่านเฉพาะพวกเดียวจนกว่าจะสิ้นเขตกฐิน ก็ในคราวนั้นพระอุปนันทสักยบุตรได้จำพรรษาอยู่ที่กรุงสาวัตถีเวลาออกพรรษาแล้วได้ไปที่วัดบ้านนอกตำบลหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายในวัดนั้นประสงค์จะแบ่งจีวรกันจึงได้ประชุมกันภิกษุเหล่านั้นก็กล่าวว่านี่แน่ท่าน สงฆ์กำลังจะแบ่งจีวรของสงฆ์ ท่านจะยินดีส่วนแบ่งหรือไม่ พระอุปนันทะก็ตอบว่ายินดีแล้วก็ถือเอาจีวรส่วนแบ่งจากอาวาสนั้นแล้วไปสู่อาวาสอื่น ภิกษุทั้งหลายในอาวาสอื่นนั้นก็ประสงค์จะแบ่งจีวรกันจึงได้ประชุมกันภิกษุเหล่านั้นก็กล่าวว่านี่แน่ท่าน ภิกษุทั้งหลายจักแบ่งจีวรของสงฆ์เหล่านี้ท่านจักยินดีส่วนแบ่งหรือไม่ พระอุปนันทาก็ตอบว่ายินดีแล้วก็ถือเอาส่วนแบ่งจีวรจากอาวาสนั้นไปสู่อาวาสอื่นแม้ในอาวาสอื่นอีกนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ประสงค์จะแบ่งจีวรกัน จึงได้กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายประสงค์จะแบ่งจีวรของสงฆ์เหล่านี้ ท่านจักยินดีส่วนแบ่งหรือไม่ พระอุปนันทาก็ตอบว่ายินดีแล้วก็ถือเอาส่วนแบ่งจีวรจากอาวาสนั้นเป็นอันว่า พระอุปนันทานั้นได้ถือเอาท่อจีวรใหญ่ ห่อไม่ใช่ท่อ พระอุปนันทะนั้นได้ถือเอาห่อจีวรใหญ่กลับมาสู่กรุงสาวัตถีภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่าท่านอุปนันทะมีบุญมากท่านได้จีวรมาก พระอุปนันทะก็ตอบว่าเราจะมีบุญมาแต่ไหนคือเราจำพรรษาอยู่ที่กรุงสาวัตถีนี้ ออกพรรษาแล้วก็ได้ไปที่อาวาสบ้านนอกแห่งหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายในอาวาสนั้นประสงค์จะแบ่งจีวรกันได้ถามเราว่าภิกษุจะแบ่งจีวรของสงฆ์เหล่านี้ท่านจักยินดีส่วนแบ่งหรือ เราก็ตอบว่ายินดีแล้วเราก็ถือเอาส่วนแบ่งจีวรจากอาวาสนั้นไปสู่อาวาสอื่นแม้ในอาวาสอื่นนั้นภิกษุทั้งหลายก็ประสงค์จะแบ่งจีวรกันได้ถามเราอีกอย่างนั้นเราก็ตอบเหมือนอย่างนั้น แล้วก็ได้ส่วนแบ่งจีวรจากอาวาสนั้นแล้วไปสู่อาวาสอื่นที่อาวาสอื่นนั้นก็เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงได้จีวรมากภิกษุทั้งหลายจึงว่าถ้าอย่างนั้นท่านอุปนันทะก็จำพรรษาแห่งหนึ่งไปยินดีส่วนจีวรแห่งหนึ่งอย่างนั้นหรือ พระอุปนันทะก็ตอบว่าอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายที่มีความมักน้อยเป็นต้นก็พากันติเตียนว่าอย่างไรพระอุปนันทสักยบุตรจึงจำพรรษาแห่งหนึ่งแล้วไปยินดีส่วนแบ่งจีวรอีกแห่งหนึ่ง แล้วกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสถามว่าอุปนันทะจำพรรษาแห่งหนึ่งไปยินดีส่วนแบ่งจีวรในที่อื่นจริงหรือ พระอุปนันทะกราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงติเตียนเหมือนตรัสแล้วตรัสว่าภิกษุจำพรรษาอยู่แห่งหนึ่งไปยินดีส่วนจีวรอีกแห่งหนึ่งไม่ได้ภิกษุใดยินดีภิกษุนั้นต้องทุกกฎในคราวนั้นพระอุปนันทสักยบุตรได้จำพรรษาอยู่ในอาวาสสองแห่งด้วยคิดว่าจักได้จีวรมาก ภิกษุเหล่านั้นจึงคิดว่าพวกเราควรให้ส่วนจีวรแก่พระอุปนันท สักยบุตรหรือไม่แล้วกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าพวกเธอจงให้อธิบายอันหนึ่ง แก่โมฆะบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุจำพรรษาอยู่ในอาวาสสองแห่งด้วยคิดว่าจักได้จีวรมาก ถ้าจำพรรษาอยู่อาวาสละครึ่งควรแบ่งจีวรให้อาวาสละครึ่งจำพรรษาอยู่ในอาวาสไหนมากควรแบ่งจีวรจากอาวาสนั้นดังนี้สิ้นเนื้อความในพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ตติยสมันตปาสาธิกาว่าคำว่าจีวรเหล่านั้นเป็นของเธอ ผู้เดียวในบาลีนั้นมีคำอธิบายว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุนั้นว่า ถึงแม้ว่าจีวรเหล่าอื่นที่คนทั้งหลายจักนำมาจากที่อื่นก็เป็นของเธอผู้เดียว ไม่มีผู้อื่นเป็นใหญ่ในจีวรเหล่านั้น คำว่าจีวรเหล่านั้นเป็นของภิกษุนั้นผู้เดียวจนสิ้นเขตกฐินนั้น คือถ้าภิกษุนั้นได้ภิกษุครบคณะแล้วกรานกฐินแล้วเขตกฐินนั้นก็ยืดออกไป5 เดือน ถ้าภิกษุนั้นไม่ได้กรานกฐินเขตกฐินนั้นก็มีเพียงเดือนเดียว คนทั้งหลายถวายสิ่งใดๆด้วยคำว่าพวกข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ก็ดีพวกข้าพเจ้าถวายเฉพาะสงฆ์ก็ดีพวกข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ที่จำพรรษาตลอดพรรษาแล้วก็ดีพวกข้าพเจ้าถวายผ้าจำพรรษาก็ดี ถ้าแม้ว่าภิกษุทั้งหลายไม่ได้แบ่งจีวรของภิกษุผู้มรณภาพ แล้วเข้าไปสู่วิหารนั้นจีวรทั้งปวงนั้นก็เป็นของภิกษุนั้นองค์เดียว ถ้าภิกษุนั้นประกอบความเจริญอันใดขึ้นเมื่อต้องการจำพรรษาแล้วก็ถือเอาผ้าจำนำพรรษา จากเขตที่ตนตั้งไว้หรือจากที่เกิดแห่งจีวรนั้น ของทั้งหมดนั้นก็เป็นอันภิกษุนั้นถือเอาดี ก็ในเรื่องนี้มีหลักอยู่ว่าถ้าเกิดขึ้นแก่สงฆ์ด้วยอาการใดๆก็ตาม ถ้าได้กรานกฐินแล้วก็มีกำหนดเขต5 เดือนถ้าไม่ได้กรานกฐินมีกำหนดเขตเพียงเดือนเดียวดังนี้ ก็สิ่งใดเขาถวายด้วยคิดว่าพวกข้าพเจ้าขอถวายสิ่งนี้แก่สงฆ์ที่จำพรรษาในที่นี้ หรือถวายว่า พวกข้าพเจ้าขอถวายผ้าจำนำพรรษาดังนี้สิ่งนั้นถึงแม้ว่าภิกษุใดได้กรานกฐินก็ได้ยืดออกไปได้5 เดือน เลยนั้นไปถ้ามี ผ้าจำนำพรรษาเกิดขึ้นก็ควรถามว่า ผ้าจำนำพรรษานี้เป็นของสำหรับ พรรษาไหน สำหรับพรรษานี้หรือสำหรับพรรษาหน้า เพราะเหตุไรจึงต้องถามอย่างนี้เพราะเหตุว่าผ้าจำนำพรรษานั้นเป็นของเกิดขึ้นนอกสมัยดังนี้ ตอนฎีกาในฎีกาคัมภีร์สารถทีปนีว่าคำว่าจากที่กำหนดนั้นมีคำอธิบายตามฎีกาว่าจากที่พวกไวยาวัจกรได้ทำความเจริญขึ้นเพื่อจะให้ภิกษุทั้งหลายอยู่จำพรรษา คำว่าจากที่เกิดแห่งจีวรนั้นคือจากที่ธรณีสงฆ์มีสวนมะพร้าวเป็นต้น จีวรที่เกิดขึ้นเฉพาะสงฆ์ด้วยอาการใดๆก็ตามคือด้วยเป็นผ้าจำนำพรรษาก็ตาม ด้วยเป็นผ้าของภิกษุผู้มรณภาพก็ตาม ด้วยเกิดขึ้นจากธรณีสงฆ์ก็ตามก็เป็นของภิกษุผู้กรานกฐินรูปเดียวเท่านั้น แต่ผ้านั้นต้องเกิดขึ้นภายในเขตกฐินทางนี้ที่เนื้อความในพระวินัยการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้